สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องกลหมากกลับมาพบกับครูพงษ์อีกครั้งนะครับผม ไม่ได้ มาพบกับหมากกลกันนานมากเลยนะครับผมเนื่องจากว่าครูพงษ์นะครับติด ภาระหลายอย่างนะครับทำช่องเซียนเหนือเซียนนะครับช่องขุนทองคำช่องเซียนสยบเซียนนะครับ และช่อง Home Chess Academy และยังมีคอร์สสอนหมากรุกทางออนไลน์นะครับผม ดังนั้นช่องกลหมากนะครับ เริ่มที่จะกลับมามีหมากกลอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ช่วยกันกดติดตามช่องกลหมากให้กับครูพงษ์นะครับ ซึ่งครูพงษ์ได้ลงไปสามคลิปนะครับผมจะตั้งเป็น ตำแหน่งแล้วก็เฉลยอยู่ในคลิปเดียวนะครับผม พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี หลายท่านอยากที่จะ คลิปหลังๆอยากที่จะให้มีเป็นโจทย์นะครับคำถาม อย่างเดียวแล้วก็ค่อยมีคลิปเฉลยทีหลังนะครับผมครูพงษ์ก็จะเริ่มทำ คลิปที่สี่นี้ เป็นต้นไปเลยนะครับ พี่ๆน้องๆครับมองหมากบนกระดานนะครับ นี่คือปริศนา หมากรุกหรือหมากกลที่มีชื่อเสียงอย่างมาก ในการเล่นกีฬาหมากรุกไทย เป็นกลมาตั้งแต่สมัยโบราณ อายุร้อยกว่าปีนะครับ โดยกลนี้นะครับ หมากฝ่ายขาว เป็นฝ่ายได้เปรียบอีกฝ่ายนะครับ มีขุนเพียงแค่ตัวเดียว หมากฝ่ายขาวมีขุนนะครับ อยู่ที่ ขอสี่มีม้าอยู่ที่งอสี่มีเม็ดตัวนี้คือเม็ดนะครับ เม็ดอยู่ที่ งอห้า มีเรืออยู่ที่จอหก ขุนของฝ่าย สีแดงนะครับเป็นฝ่ายหนีมีขุนอยู่ที่คอควายห้า โดยกลนี้มีชื่อว่าพระรามเข้าโกศ คำถามนะครับ ขอถามพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คำถามถามว่า กล ที่ท่านเห็นอยู่นี้ คือกลพระรามเข้าโกศ หมากขาวเป็นฝ่ายเดินก่อน จงเดินให้ชนะหมากสีแดง ดีที่สุด จงเดินให้ชนะหมากสีแดงภายในหกทีเดิน นะครับนี่คือดีที่สุดแล้วนะครับ จะเดินอย่างไรให้ชนะหมากแดงได้เร็วที่สุด ในหกทีเดิน ถ้าเจ็ดทีเดินหรือแปดทีเดิน ถือว่ายังแก้กลนี้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นขอให้พี่ๆน้องๆตั้งใจคิดและพิมพ์คำตอบเข้ามาทางคอมเมนต์ใต้คลิป โดยไม่ต้องรีบร้อนตอบนะครับ นำตำแหน่งนี้ไปตั้งบนกระดานที่บ้าน แล้วตั้งใจฝึกคิด บอกไว้ก่อนนะครับกว่าครูพงษ์จะแก้หมากกลนี้ได้ใช้เวลา เกือบสองชั่วโมงนะครับผม แต่พี่ๆน้องๆถ้าหากตั้งใจอาจจะคิดได้เร็วกว่าครูพงษ์นะครับดังนั้นขอให้ตั้งใจฝึกคิดกันนะครับนี่คือกล ที่หนึ่งนะครับ มีชื่อว่าพระรามเข้าโกศหมากขาวจะเดินอย่างไรให้ชนะหมากสีแดง ภายในหกทีเดิน ขาวเดินแดงเดินทีที่หนึ่ง ขาวเดินแดงเดินทีที่สอง ขาวเดินแดงเดินทีที่สาม ขาวเดินแดงเดินทีที่สี่ ขาวเดินแดงเดินทีที่ห้าและ ขาวเดินทีที่หกต้องรุกจน นะครับผม ต่อมา หมากกลที่ท่านเห็นอยู่นี้ สามารถที่จะสลับ ระหว่าง ม้ากับเม็ด นะครับตอนนี้ตำแหน่งสลับกันนะครับเป็นกลที่สอง ซึ่งก็ยังมีชื่อว่า พระรามเข้าโกศเหมือนเดิมนะครับ พระรามเข้าโกศแบบที่สอง คำถาม ถามพี่ๆน้องๆว่า จงเดินหมากขาวให้ชนะหมากแดง ภายในหกทีเดินเหมือนเดิมนะครับ แต่รูปแบบของการรุกจนจะไม่เหมือนเดิม พี่ๆน้องๆจะต้องแก้ปริศนาให้ได้ นะครับจำนวนการชนะยังเท่าเดิมคือหกทีเดิน ขาวเดินแดงเดินทีที่หนึ่ง ขาวเดิน แดงเดินทีที่สอง ขาวเดินแดงเดินทีที่สาม ขาวเดินแดงเดินทีที่สี่ หมากขาวเดินหมากแดงเดินทีที่ห้า แล้วทีเดินที่หกหมากขาวจะต้องรุกจนนะครับผม นี่คือตำแหน่งหมากกลที่สองนะครับ คลิปนี้จะมีหมากกลทั้งสิ้นสามหมากกลนะครับ ท่านก็พิมพ์คำตอบของหมากกลแรกหรือถ้าหากท่านแก้กลไหนได้ก่อน ท่านก็ พิมพ์คำตอบมาก่อนนะครับเช่น กลแรกก็เรียกว่าข้อหนึ่งนะครับหรือเขียนว่ากลที่หนึ่ง แล้วก็ตำแหน่งนี้คือกลที่สองถ้าหากว่าคิดกลที่สองได้ก่อนก็พิมพ์ว่ากลที่สอง ต่อมาเราจะไปดูหมากกลที่สาม ว่าจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรและมีชื่อว่าอะไร นี่คือตำแหน่งหมากกลที่สามนะครับ ท่านผู้ชมนะครับอาจจะสงสัยว่า ฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะ เพราะว่าหมากสีแดงมีจำนวนหมากมากกว่าคือเบี้ยคว่ำสามตัวนะครับ ในขณะที่หมากฝ่ายขาวเหลือเพียงแค่ขุน กับเบี้ยคว่ำแล้วสามารถที่จะชนะหมากแดงได้ด้วยหรือ ดังนั้นจึงเกิดคำถามขึ้นมา โดยหมากกลที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ มีชื่อว่า ลูกฆ่าแม่ คำถามถามว่า หมากขาวเป็นฝ่ายเดินก่อน มีสองคำถามนะครับของหมากกลนี้ หนึ่ง หมากขาวจะชนะหมากแดงได้เร็วที่สุด กี่ทีเดิน สอง หมากขาวจะต้องเดินอย่างไร นะครับมีสองคำถามนะครับ ทุกท่านที่มาถึงปริศนาข้อสามตอบ สองคำถามนะครับคำถามแรกคือต้องชนะ หมากแดงได้ดีที่สุด ภายในกี่ทีเดิน เมื่อตอบทีเดินมาแล้วนะครับท่านก็ พิมพ์คำตอบเข้ามาในข้อสองว่าแล้วต้องเดินอย่างไรจึงจะชนะ นะครับถือได้ว่า เป็นตำแหน่งหมากที่น่าสนใจอย่างมากนะครับผม ดังนั้นคลิปนี้นะครับก็จะมีทั้งสิ้นสามคลิปนะครับที่ครูพรมครูพงษ์นะครับนำมาตั้งให้กับ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้ตั้งใจ รับคมความคิดกัน ไว้เฉลยจะเป็นคลิปหน้าจะมาทำเฉลยให้ทุกท่านได้มารับฟังนะครับว่า คำตอบที่ท่านพิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะครับ จะตรงกับเฉลยที่ครูพงษ์จะเฉลยให้ทุกท่านดูหรือไม่ ถ้าหากว่าผิดท่านจะได้ แก้ไขให้ถูกต้อง จะได้ฝึกฝนความคิดนะครับ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะตอบผิดนะครับขอให้ฝึกฝนสมองนะครับฝึกลับคมความคิด แล้วก็ ถ้ากลไหนที่ยากเกินไปคิดไม่ออก ก็อย่าฝืนนะครับผมคอยดูเฉลยนะครับ เพราะว่าถ้าหากคิดนานเกินไปอาจจะปวดหัว ทำให้เราเสียสุขภาพได้นะครับก็ คิดเท่าที่เราคิดได้นะครับขอให้สนุกกับการฝึกคิดนะครับตั้งใจ ให้มีความสุขกับหมากรุกไทยนะครับผม ก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะครับ ครูพงษ์นะครับก็ ขอฝากช่องของครูพงษ์นะครับในช่องต่างๆไว้ให้ทุกท่านได้ติดตามกันด้วยนะครับ ช่องหลักของครูพงษ์เลยนะครับคือช่องที่ทำให้ครูพงษ์ เป็นที่รู้จักของทุกๆคนนะครับคือช่องเซียนเหนือเซียนนะครับท่านใดยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ไปกดติดตามได้เลยนะครับผมมีสามร้อยห้าสิบคลิปให้ท่านได้รับชมเกมดีๆนะครับได้ศึกษาความรู้ดีๆ ต่อมานะครับช่องที่สองคือช่อง Home Chess Academy ช่องนี้จะมีหมากรุกสากล กับหมากรุกไทยนะครับสลับกันไป หมากรุกสากลก็มีประมาณยี่สิบกว่าคลิปได้นะครับถ้าหากว่าสนใจก็ไปรับชมได้และมีหมากรุกไทยด้วยนะครับ ต่อมาช่องที่สามของครูพงษ์นะครับคือช่องขุนทองคำนะครับผม ซึ่งเป็นช่องเปิดใหม่ขึ้นมาพร้อมกับช่องกลหมากที่เราได้รับชมหมากกลนี้นะครับ และก็ฝากอีกช่องหนึ่งคือช่องเซียนสยบเซียน จะเป็นการรวบรวมเกมความรู้ของท่านอาจารย์สุดยอดเซียนบุญสืบนะครับ ก็ช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของชุกทุกช่องเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับผม หากสนใจชุดหมากบนกระดานที่ท่านเห็นอยู่นี้ เป็นชุดหมากที่ครูพงษ์ซื้อมานะครับราคาหกร้อยห้าสิบบาทท่านสามารถติดต่อสั่งซื้อกับครูพงษ์ได้เลยนะครับ โดยครูพงษ์จะทิ้งไลน์ไว้ นะครับที่ใต้คลิปนะครับผม ขอให้ทุกท่านสนุกมีความสุขกับการฝึกคิดในหมากกลนี้นะครับผม ขอให้ตอบถูกกันทุกข้อเลยนะครับผมไว้เรากลับมาพบกันใหม่กับคลิปหน้าในคลิปเฉลยของหมากกลสามข้อนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ครูพงศ์ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองให้แข็งแรงนะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ทุกท่านเลยและเฮงๆรวยๆมีตังใช้เยอะๆมีความสุขมากๆนะครับผมไว้กลับมาพบกับครูพงษ์ใหม่นะครับสวัสดีครับ